รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวสารพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online รายการที่จะรวบรวมข่าวสารทั่วทั้งประเทศกับทีมข่าวคุณภาพนะครับที่จะนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองศิลปวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของชาวบ้านนะครับที่เราจะนำเสนอข่าวสารต่างๆเพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาต่างๆให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ ประชาชนแห่อวยพรวันเกิดดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีณสำนักงานบริษัท KSS Intertech Group จำกัดตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีคอยให้การต้อนรับส่วนภายในงานมีสมาชิกสภาองค์การปทุมธานีพร้อมด้วยคณะทีมงานพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีและประชาชนในพื้นที่ได้นำช่อดอกไม้และกระเช้าของขวัญอวยพรวันเกิดดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีเนื่องในวันครบรอบวันเกิด 54 ปีและนายวัฒนชัยวาจาพารวยผู้สื่อข่าวจังหวัดปทุมธานีเดินทางมาร่วมอวยพรวันเกิดพร้อมทั้งมอบของวัตถุมงคลให้แก่ดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีในครั้งนี้ด้านดร.เกียรติศักดิ์ส่องแสงอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดของตนเองเมื่อเช้าก็ได้ไปทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารพร้อมด้วยสังฆทานให้แก่พระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและต้องขอบคุณประชาชนพ่อแม่พี่น้องทุกคนและทีมงานที่มาให้กำลังใจให้เกียรติมาร่วมงานรับประทานอาหารเย็นเพื่อสังสรรค์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กันและกันในวันสำคัญของตนก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ขออวยพรให้ประชาชนทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงมีความเจริญมั่นคงในอาชีพการงานขอให้ทุกคนร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายใดๆทั้งปวงโดยเฉพาะโควิด -19
วันนี้เนี่ยเป็นวันคล้ายนะครับวันเกิดของผมนะครับเมื่อเช้านะครับก็ไปตักบาตรพระนะครับสามรูปนะครับที่วัดก็ต้องขอขอบคุณนะครับในน้ำใจของทุกคนนะครับในน้ำใจของทีมงานนะครับที่ มีน้ำใจมาเป็นกำลังใจมาให้กำลังใจ นะครับแล้วก็มาร่วมนะครับทานอาหารเย็นกันในวันสำคัญของผมในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับไว้ที่นี้ด้วยนะครับเนื่องในโอกาสวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็จะต้อนรับปีใหม่นะครับที่จะมาถึงนี้นะครับผมเองก็ขออำนวยอวยพร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งหลายในสากลโลกนะครับได้โปรดดลบันดาลให้ นะครับทีมงานนะครับประชาชนทุกคนทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความเจริญมั่งคั่งในอาชีพการงานนะครับขอให้ท่าน ร่ำรวยนะครับขอให้ท่าน คลาดแคล้วปลอดภัยนะครับจากพยันตรายใดๆทั้งปวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโควิด -19 นะครับที่กำลังคุกคามพวกเราอยู่นั้นก็ขอให้ได้คลาดแคล้วนะครับทุกๆคนขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับและทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางหลักเป็นประจำทุกวันแบบนี้ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ